เรื่องราวสยองขวัญในญี่ปุ่น แมนชั่นสยอง ณ แมนชั่นแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น มีกลุ่มหญิงสาววัยรุ่นที่อยู่มหาลัยเดียวกัน กำลังตั้งวงปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน และเหมือนจะมีการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องวิดีโอที่เพิ่งซื้อมาใหม่ เพื่อที่จะเก็บบรรยากาศที่น่ารื่นรมย์แบบนี้เอาไว้
まだこちゃん、はい、あ
แต่ดูเหมือนว่า พวกเธอจะลืม คนคนหนึ่งไป และในวันนั้นก็เป็นวันเกิดของหนึ่งในสมาชิกที่มาเข้าร่วม จึงได้มีการจัดเซอร์ไพรส์วันเกิด ด้วยเค้กที่เตรียมไว้อย่างลับๆ
みなみちゃん、誕生日おめでとう。
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear みなみちゃん。Happy birthday to you.
ちょっと待って、ちょっとなんか音してる。あ、ちょっと来て。
คนที่ดูอยู่ น่าจะเห็นแล้วว่า ในวิดีโอ มีสิ่งที่ดูเหมือนกับวิญญาณ ปรากฏขึ้นและหายไปในทันที เมื่อกี้ ถ้าคนที่สังเกตเห็นแล้ว จะมีสิ่งหนึ่ง ดูเหมือนกับวิญญาณ ปรากฏขึ้น และหายไปในทันที แต่ดูเหมือนว่า หญิงสาวคนหนึ่งในกลุ่ม สัมผัสถึงอะไรบางอย่างได้ และหันไปดูที่นอกระเบียง ทันใดนั้น เธอก็พบกับ หญิงสาวที่ดูเหมือนวิญญาณที่ปรากฏขึ้นบนวิดีโอ เรามาลองดูภาพช้าๆกันอีกหนึ่งรอบ หลังจากนั้นกลุ่มหญิงสาว ได้ตื่นตระหนกกันเป็นอย่างมาก และ เหตุการณ์หลังจากนี้ก็ไม่มีต่อในวิดีโอ อีกอย่าง วิดีโอนี้ถ่ายติดอะไรมานั้น และใครเป็นผู้ถ่าย ก็ไม่อาจทราบได้